สมาร์ทฟาร์ม ต้นแบบอำเภอทุ่งศรีครับ ศูนย์เรียนรู้เพิ่มประสิทธิภาพทางการเกษตรนี่ครับแล้วเบิ่งหมอง ควบคุมเพิ่น
ให้สัญญาณก็คือตัวนี้ครับก็จะเป็นเราเตอร์เป็นตัว รับสัญญาณส่งเข้าชุด ควบคุมการทำงานในกล่อง เบรกเกอร์ตัวนี้นะครับนี่ครับ
ครับ ปั๊มซัมเมอร์เท่าแรงเครื่อง
ครับ
เขาก็ย้อนลงไป
ครับ
จอเลิกอยู่บ่ครับอยู่นี่
อยู่นี่จริงๆน้ำพอใช้ได้อยู่ประมาณ40เมตรครับ
40 เมตร
ครับ แต่ว่าตรงนี้ผมเจาะลงประมาณ60ถึง70เมตรครับ60 เมตรครับ
ครับ ปั๊มแรงเครื่องต่อมากับตัวนี้ นิ้วเครื่องบ่ครับ
ครับผม
สี่หนเนาะ
ครับ แต่ตอนนี้ครับ ตอนนี้ผมเปิด
สมาร์ทฟาร์มเนาะ
ครับผมเปิดโซน C อยู่นี่
ครับ
โซน C ก็สิเป็นตำแหน่ง on อยู่ ครับ
เขาเลือกเปิดเลยว่าเขาจะเปิดโซนไหนโซนไหน
ครับ
สามารถสั่งจากนี้เลย
ครับผม
โอ้นะครับเป็นโปรแกรมสำเร็จรูปไปเลย
ครับ ครับ
สุดยอด
โดยที่เราบ่ต้องย่างไปปิดเปิดวาล์วนะครับเรียบร้อยครับสะดวกสบาย
สะดวกสบายเนาะ โอ้นะครับ
เราสามารถเฮ็ดกิจกรรมอย่างอื่นควบคู่กันไปได้ครับ
ครับ
สมมติว่าเราสิไป ใส่ปุ๋ยข้าวโพดสิไปหว่านปุ๋ยข้าวสิไปตัดหญ้าให้งัว สิไปเฮ็ดภารกิจอยู่ข้างบน
อืม
บ้านหรือว่าสิไปธุระต่างจังหวัดไปหยังที่เราก็สามารถ ทำงานได้
ครับ
นะครับช่วยลดในเรื่องของต้นทุนในเรื่องของเวลา ตัวนี้จะเป็นโซลีนอยด์วาล์ว
เป็นตัวปิดเปิดเนาะ
ครับ
สวัสดีครับพี่น้องเกษตรอีสานคนรักป่าพอกับพี่น้องนะครับ วันนี้ผมจะพาพี่น้องมาเบิ่งนะครับ เป็น ศูนย์เรียนรู้นะครับ คล้ายๆว่าศูนย์เรียนรู้เกษตรผสมผสานนะครับเพิ่นมีหลากหลายอยู่ในศูนย์เพิ่น นะครับ เป็นประโยชน์หลายอย่างครับ ที่จะให้พี่น้องนะครับได้ ศึกษาได้เรียนรู้ว่าเพิ่นเฮ็ดจังไดแหน่นะครับ เดี๋ยวจะให้เพิ่นเว้าให้ฟังว่าที่มาที่ไปจังไดคือได้มาเป็นศูนย์เรียนรู้แห่งนี้ นะครับเดี๋ยวจะให้พ่อครับเจ้าของสวนเพิ่นครับสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับผมครับ
ครับผม แนะนำตัวกับพี่น้องให้หน่อยครับผม
ครับผมกับนายคมสันคำมิรัตน์ครับผม
ครับ
ก็เป็น เจ้าของศูนย์เรียนรู้จุดนี้นะครับ
ครับ
แต่เรียกว่า ชื่อเต็มๆของเพิ่นก็คือว่าศูนย์เรียนรู้เพื่อเพิ่ม ประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร
อืม
นะครับ
ครับ
เครือข่ายของอำเภอทุ่งศรีอุดมครับ
เป็นของอำเภอทุ่งศรีเนาะ
ครับผม
ครับผม
หรือว่าชื่อย่อก็คือสปก
สพก
ครับสปกเครือข่ายอำเภอทุ่งศรีอุดม
นะครับผม ครับ ก่อนเราจะมาเป็นศูนย์เรียนรู้ ตะกี้หม้องนี้มันพื้นที่มันเป็นจังไดครับ
พื้นที่ตรงที่เรายืนอยู่จุดนี้ก็คือ จากเมื่อก่อนนี่ก็คือว่าเป็น ไร่มันอย่างเดียวนะครับกับนาข้าว
เป็นไร่มันอย่างเดียว
ครับผมเป็น
อืม
คล้ายๆกับว่าปลูกพืชเชิงเดียวครับ
ครับ
ครับมาช่วงหลังๆมานี่ผมก็เลย มา มีแนวความคิดใหม่ว่าการที่เราเฮ็ดเกษตรเชิงเดี่ยวนี่มันมีความเสี่ยงหลายๆอย่างครับ
ครับ
ว่าสิเป็นในเรื่องของภัยพิบัติธรรมชาติหรือว่าในเรื่องของกลไกการตลาดในเรื่องราคานะครับ ก็เลยมาค่อยๆปรับเปลี่ยน
ครับ
ครับ เป็นการปลูกนาข้าวเป็นการปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ครับแล้วก็เฮ็ดไร่มันสำปะหลัง ครับแล้วมาเฮ็ด ปศุสัตว์นำแล้วก็มีประมงนำจังซี้นะครับหมุนเวียน
ครบวงจรหมดทุกอย่างเลย เขาก็เลยออกแบบเป็นลักษณะคล้ายๆฐานเรียนรู้บ่ครับ
ครับผมก็คือ กิจกรรมทางการเกษตรเฮาก็คือให้มันหลากหลายนะครับมันมีให้เฮามีรายได้เข้ามาตลอดทั้งปีครับจากทางการเกษตรก็คือเป็นนาข้าวเป็นข้าวโพดเลี้ยงสัตว์หลังนาเป็น
ครับ
ข้าวโพดในไร่ช่วง ฤดูฝนฤดูแล้งจังซี้ครับมันสำปะหลังนี่หมุนเวียนกันไปตลอดทั้งปีนะครับ
ครับ
ก็มีการนำ เทคโนโลยี นวัตกรรมเทคโนโลยีสมัยใหม่เข้ามาใช้นะครับ
ครับ
อย่างที่เห็นอยู่นี่ก็คือว่าเป็นระบบน้ำ
ครับ
ระบบน้ำที่เฮามีอยู่แล้วนี่นำมาใช้เทคโนโลยีแนวใดก็คือว่า เป็นการนำ นวัตกรรมใหม่ๆก็คือว่าการใช้งานนี่เฮาสิ ผ่าน สมาร์ทโฟนหรือว่าโทรศัพท์มือถือเฮานี่นะครับ
โอ้สั่งผ่านมือถือเลย
ครับผมสั่งผ่านมือถือเลยเพราะว่าเฮาสิอยู่ตรงใดเฮาก็สามารถสั่งการทำงานได้นะครับ
ครับ
ครับเพราะว่าอย่างสมมุติว่าอย่างผม เข้าในตัวเมืองจังซี่ไปจังหวัดหรือว่าไปกรุงเทพจังซี่หรือว่าไป
อยู่กรุงเทพก็สั่งได้
ครับอยู่กรุงเทพก็สั่งได้ครับ
ปาด
ครับขอแค่ว่าโทรศัพท์เครื่องนี้นี่มีสัญญาณโทรศัพท์มือถือทั่วโลกครับ
ทั่วโลกเลยสามารถสั่งได้เลย
ครับ
โอ้สุดยอด
สั่งผ่านโทรศัพท์มือถือเลย
ครับเดี๋ยวพาพี่น้องเข้าไปเบิ่งระบบระบบมันเป็นจั่งใด
ครับ ครับ
น่าสนใจครับ เป็นการเฮ็ดระบบน้ำสั่งผ่านมือถือนะครับ ที่กำลังเห็นนี่ที่เพิ่นกำลังเปิดนะครับเมื่อกี้เพิ่นก็เปิด ผ่านโทรศัพท์มือถือนะครับ แล้วจะให้พี่น้องเบิ่งระบบว่าเพิ่นเฮ็ดจั่งใดแหน่นะครับ ก็คือเฮาจะวางท่อไปทั่วแปลงเฮาเบิดเลย
ครับผม
เป็นจุดเป็นจุด
ครับผม
เราจะมีวาล์วแม่นบ่ครับ
ครับก็สิมีวาล์ว อยู่แต่ละจุดแต่ละจุด เพราะว่าเราจะแบ่งน้ำการให้น้ำนี่เป็นเป็นโซนเป็นโซน
ครับ
ครับในพื้นที่ อยู่ในนี้71ไร่นี่ก็สิมีวาล์วอยู่แต่ละจุดแต่ละจุด เพราะว่าเราจะบ่สามารถให้น้ำพร้อมกันได้ทั้งหมด
ครับ
นะครับก็คือตามกำลังแรงปั๊มของเราก็เลยต้องจำเป็นต้องว่าแบ่งเป็นจุดเป็นจุดโดยมีไอ้โซลินอยด์วาล์วเป็นตัวควบคุมการทำงานในการแบ่งจ่ายน้ำ
ครับ เฮาใส่เฮาดึงน้ำจากไสครับมาเป็นปั๊มน้ำแม่นบ่
ครับผมแหล่งน้ำที่เราดึงขึ้นมาก็คือเป็นน้ำ ใต้ดินก็คือบ่อบาดาลบ้านเฮา
บ่อบาดาล
ครับผม
ใส่ซับเมิร์บ่ดึงขึ้นมา
ครับใส่ซับเมิร์
ไปพาพี่น้องไปเบิ่งว่าเฮ็ดจังได๋ เขาเรียกว่าสมาร์ทฟาร์มต้นแบบอำเภอทุ่งศรีครับ ศูนย์เรียนรู้เพิ่มประสิทธิภาพทางการเกษตรนี่ครับ แล้วเบิ่งหม่องควบคุมเพิ่น
ครับ
ตัวนี้เป็นแผงควบคุม
ครับ ที่เฮาเห็นอยู่นี่ก็จะเป็นชุดแผงควบคุมการทำงานในการแบ่งจ่ายน้ำของระบบน้ำของเฮานะครับ
ครับ
ก็คือจะมีตัวให้สัญญาณก็คือตัวนี้ครับ ก็จะเป็นเราเตอร์ เป็นตัวรับสัญญาณส่งเข้าชุดควบคุมการทำงานในกล่องเบรกเกอร์ตัวนี้นะครับ
ครับ
นี่ครับ พอโทรศัพท์เฮาสั่งเข้ามาปุ๊บ ตัวรับสัญญาณก็สิสั่งจ่ายครับ ไปสั่งให้ปั๊มทำงาน แล้วก็ไปแบ่งจ่ายอยู่ที่โซลีนอยด์วาล์ว
อ๋อ ก็คือหลักการมันก็บ่ได้ยุ่งยาก
ครับ บ่ได้ยุ่งยากครับ ขอแต่ว่าเฮามีโทรศัพท์ที่มีเน็ต
มีแค่ มีสัญญาณ
ครับ มีสัญญาณโทรศัพท์มือถือ แล้วก็มีอินเทอร์เน็ต ก็คือใช้ได้เลย
ครับ
ก็มาติดตั้งแค่ระบบควบคุมตรงนี้เข้าไป
บาดนี้ต้นทุนตัวนี้มันหลายปานใดครับ
ต้นทุนนี่ก็คือ ขึ้นอยู่กับว่าแหล่งน้ำของเฮานี่มันใช้น้ำปริมาณใด อย่างสมมติว่าอย่างของผมตรงนี้ มันใช้ปริมาณน้ำค่อนข้างหลาย
ครับ
ครับ ก็จำเป็นต้องใช้ปั๊มที่มีขนาดใหญ่ขึ้นนะครับ
ใช้ปั๊มจักนิ้วอยู่
ตัวนี้ปั๊มแรงเคิ่งครับ
แรงเคิ่งเนาะ
แรงเคิ่ง นิ้วเคิ่งครับ
เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งว่าเพิ่นเฮ็ดจั่งใด โอ้ นี่นะครับเนาะ ปั๊มซับเมอร์เฮาแรงเคิ่ง
ครับ
เฮาก็หย่อนลงไป
ครับ
เจาะลึกอยู่บ่ครับอยู่นี่
อยู่นี่จริงๆ น้ำพอใช้ได้อยู่ประมาณ 40 เมตรครับ
40 เมตร
ครับ แต่ว่าตรงนี้ผมเจาะลงประมาณ 60 ถึง 70 เมตรนี่ครับ 60 เมตรครับ
ปั๊มแรงเคิ่งต่อมากับตัวนี้ นิ้วเคิ่งบ่ครับ
ครับผม
สี่หุนเนาะ
ครับ
ก็ต่อมา ครับ ก็เดินตัวนี้ไปเลย
เดินไปเลยครับ
โอ้
เดินไปเลยก็ไปแบ่งเอาอยู่ปลายทางเอาว่าเฮาสิแบ่งจ่ายน้ำเป็นบิ่ง เป็นบิ่ง เป็นบิ่งไปซี้นะครับ ปลายทางก็สิมีตัวโซลินอยด์วาล์วเป็นตัวแบ่งแยกน้ำ
ครับ
ครับ โดยเฮาสั่งการผ่านโทรศัพท์มือถือเฮาไป
ใช้เปิดหน้าจอโทรศัพท์ให้พี่น้องเบิ่งตอนเฮา มันเป็นแอปบ่ครับ หรือเป็น
ครับ มันจะเป็นแอปนี่ครับ
อ๋อ แอป
อย่างตอนนี้ครับ ตอนนี้ผมเปิด
สมาร์ทฟาร์ม
ครับ เนาะ ผมเปิดโซน C อยู่นี่
ครับ
โซน C ก็สิเป็นตำแหน่งออนอยู่ ครับ
เฮาเลือกเปิดเลยว่าเฮาสิเปิดโซนไหนโซนไหน
ครับ
สามารถสั่งจากนี้เลย
ครับผม
โอ้นะครับ
ครับ
เป็นโปรแกรมสำเร็จรูปไปเลย
ครับ
สุดยอด
โดยที่เฮาบ่ต้องย่างไปปิดเปิดวาล์วนะครับ
สะดวกสบายเนาะ
ครับ สะดวกสบาย
โอ้
เฮาสามารถเฮ็ดกิจกรรมอย่างอื่นควบคู่กันไปได้ครับ
ครับ
อย่างสมมติว่าเฮาสิไปใส่ปุ๋ยข้าวโพด สิไปหว่านปุ๋ยข้าว สิไปตัดหญ้าให้งัว สิไปเฮ็ดภารกิจอยู่ข้างบนบ้าน หรือว่าสิไปธุระต่างจังหวัดไปหยังซี้ เฮาก็สามารถทำงานได้นะครับ ซ่อยลดในเรื่องของต้นทุน ในเรื่องของเวลา
บาดนี้ถ้าพี่น้องเฮามีพื้นที่บ่หลายเด้อ ประมาณสัก 2-3 ไร่ตัวนี้ เฮาจะเอาตัวระบบน้ำตัวนี้มาใส่นี่ เฮ็ดได้อยู่บ่
ตรงนี้ง่ายเลยครับ ง่ายเลยครับ แม่น เพราะว่ามันสิบ่ เฮาบ่ได้ใช้โซลินอยด์วาล์วหลายตัวครับ อุปกรณ์ควบคุมตัวสั่งงานอยู่ในกล่องคอนโทรลนี่ก็จะน้อยลง
ครับ ครับ โอ้
อย่างแปลงของผมที่เฮ็ดอยู่ตอนนี้ ที่ทางเจ้าหน้าที่เพิ่นให้ข้อมูลมาคือว่าเป็นแปลงที่ใหญ่ที่สุดในประเทศแล้ว
ใหญ่ที่สุดในประเทศเลยบ่แปลงนี้
นี่ข้อมูลในส่วนของ
ครับ
ราชการเพิ่นนะครับ
เพราะว่ามัน 70 กว่าไร่เนาะ
ครับ
ถือว่าเป็นใหญ่แฮง
ครับ ที่ผ่านมาเพิ่นเคยเฮ็ดน่าจะเป็นอยู่ในรูปแบบของโรงเรือนปิด คือว่าเป็นโดมขนาดเล็กนะครับ
ครับ โอ้ สุดยอด
นี่จะเป็นจุดแรกที่เพิ่นมานำร่องมาทดสอบ แล้วก็การใช้งานนำนี่นะครับ
ครับ
ก็กำลังเก็บข้อมูลอยู่ แต่ก็ตามที่ตั้งแต่เฮ็ดทำงานมานี่ก็ยังบ่ทันมีปัญหานะครับ ก็ถือว่าซ่อยได้หลายในเรื่องของเวลานี่แหละครับ ซ่อยได้หลายในความสะดวกสบาย
ครับ
อย่างพี่น้องที่เฮ็ดข้าวโพดน่ะ จะฮู้ดีเลยครับว่าเรื่องเวลานี่ค่อนข้างสิสูญเสียเวลาไปหลาย ในการที่เฮาต้องไปย่างหดน้ำ ย่างเปิดปิดวาล์วน้ำ
ครับ
ย้ายสายน้ำ ย้ายวาล์วน้ำจังซี้นะครับ แต่ตรงนี้ถ้าเฮามีนำระบบตัวนี้เข้ามาใช้แล้วนี่ เฮาสามารถเฮ็ดกิจกรรมด้านอย่างอื่นได้เลย
ใช้ได้เบิดกับพืชทุกชนิดแม่นบ่ครับ
ใช้ได้เบิดครับ
บ่ว่าจะเป็นมัน ข้าวโพด
ครับ
ข้าว
ครับ
ได้เบิด
ครับ อย่างของผมอยู่นี่ก็คือผมสิเดิน ถ้าเป็นอยู่ข้างบนเป็นพืชไร่เป็นไฮ่นี่ ผมก็จะเดินไปใส่อยู่ในแปลงมันสำปะหลังน้ำหยด
ครับ
เฮาก็ต่อไปใส่กับน้ำมัน แต่เฮาสิเป็นเกี่ยวข้าวแล้วจังซี้ ก็ปลูกข้าวโพดหลังนาต่อก็ใช้ได้เลย
ใช้ได้เลยคือกันเนาะ ผมย้านพี่น้องเป็นห่วงเรื่องทุน เรื่องที่จะค่าใช้จ่ายนะครับ ว่ามัน
ครับ ก็เรื่องทุนก็ถือว่าบ่หลายแหละครับ อยู่ตามที่ผมฮู้ข้อมูลมานี่ก็น่าจะอยู่ในหลักหมื่นต้นๆ
โอ้
ครับ บ่แพงครับ
บ่แพง บ่ถึงแสนบ่
ครับ บ่แพงครับ บ่แพง เพราะว่าต้นทุนจริงๆ แล้วอุปกรณ์แต่ละชิ้นนี่สิใช้อุปกรณ์ที่หาได้ง่ายในท้องตลาด แล้วก็ราคาบ่แพง
ครับ
ครับ เพราะว่าเพิ่นเป็นหน่วยงานรัฐเพิ่นสนับสนุน เพิ่นก็ต้องการให้เกษตรกรเฮานี่เข้าถึงได้
ครับ
ครับ เข้าถึงได้ จับต้องได้ครับ
บัดนี้ถ้าพี่น้องเขาสนใจอยากเฮ็ดระบบน้ำตัวนี้ เขาจะไปติดต่อไสบัด
สำหรับพี่น้องนะครับ ครับ ที่สนใจก็สามารถติดต่อหรือว่าสอบถามข้อมูลได้นะครับ ที่สำนักงานเกษตรอำเภอทุ่งศรีอุดมของเฮานะครับ ซึ่งเพิ่นดูแลโครงการนี้อยู่มาตั้งแต่แรก
ครับ
เพราะว่าเพิ่นก็ต้องการ ต่อยอดให้กับเกษตรกรเฮาผู้ที่มีความสนใจ
ครับ
ครับ ได้นำไปใช้ในแปลงของตนเองครับ เพื่อให้เป็นการให้เกิดประโยชน์กับเกษตรกรอยู่แล้วนะครับ
ครับ
หรือว่าจะเข้ามาเบิ่งตัวอย่าง เข้ามาสอบถามอยู่ที่ศูนย์เรียนรู้แห่งนี้นะครับ
ครับ
ก็ได้ครับ ผมก็ยินดีแล้วก็
ครับ
เต็มใจให้ข้อมูลแล้วก็
โอ้ สุดยอดเนาะ ในพื้นที่ใกล้เคียงนี่เนาะ อำเภอเดช
ครับ ในพื้นที่ที่ใกล้เคียง
ใกล้แถวนี้เนาะ อำเภอเดช ทุ่งศรี มาเบิ่งตัวอย่างแล้วก็เอาไปประยุกต์ใช้ในแปลงเจ้าของเนาะ
ครับ ครับ
สะดวกสบายดีผมว่า
ครับ
อันนี้คือในส่วนของ เอิ้นว่าระบบน้ำอัตโนมัติเนาะ
ครับ
เปิดปิดผ่านมือถือ
ครับ
ถือว่าเป็นการนำเทคโนโลยีเข้ามาซอยเนาะ มันจะได้ประหยัดแรง
ครับ
ประหยัดแรง สะดวกสบาย บ่ได้อยู่พื้นที่นี่ก็สามารถสั่งการได้
ครับ
ก็คือว่าเป็นอีกเทคโนโลยีหนึ่งนะครับ ที่จะเอามาใช้กับการเกษตร ถือว่าเป็นตัวอย่างนะครับ พี่น้องใผสนใจก็เข้ามาเบิ่งในนี้ได้เนาะ
ครับ
นะครับ นอกจากนี้ในนี้ก็จะเฮ็ดลักษณะคล้ายๆกับเกษตรผสมผสาน
ครับ
นะครับ เฮ็ดหลากหลายนะครับ บ่ว่าจะเป็นด้านประมง อยู่นี่ก็เลี้ยงปลาเบิดบ่ครับเนี่ย
ครับ เลี้ยงปลาครับ
โอ้ นะครับ พาพี่น้องเบิ่งนะครับ บรรยากาศสวนเพิ่นครับ เป็นตาอยู่แฮงครับ เบิ่ง ทางพุ้นก็มีฮอดหนองบัว ทางนี้ก็ปลูกกล้วย ผสมกับหมากกันบ่ครับนี่
ครับผม
หมากเตี้ย
ครับ บักพร้าวครับ
บักพร้าว
ครับ หมากก็มีครับ ทางพุ้นครับ
โอ้ นะครับ เพิ่นออกแบบพื้นที่เพิ่นนะครับ เข้าท่า เข้าท่าครับพี่น้อง ไผอยู่โซนแถวทุ่งศรีอุดมเนาะ
ครับ
แวะมาเบิ่งตัวอย่างได้นะครับ อยู่ตำบลนาฮ่อมนะครับ นี่ก็ถือว่าเป็นอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ นอกจากนี้ก็ยังมีแปลงข้าวโพดที่เพิ่นวิจัยนะครับ เกี่ยวกับว่าดินตรงนี้มันเหมาะกับข้าวโพดพันธุ์ใดนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นแหล่งเรียนรู้ให้พี่น้องนะครับ สำหรับพี่น้องที่จะเฮ็ดนะครับ บ่ต้องไปเฮ็ดทางอ้อมนะครับ มาหาเพิ่นเลย เพิ่นจะบอกทางลัดนะครับ ว่าเฮ็ดจั่งใดแน่นะครับ แบ่งพื้นที่พี่น้อง คืออยู่นี่เขามีรายได้หมุนเวียนอยู่เบิดปีเลยแม่นบ่ครับ
ครับผม
เทิงรายได้รายวัน รายสัปดาห์
ครับ
รายวันนี่เฮาได้จากอิหยังแหน่รายวันนี่
รายวันก็คืออย่างพวกที่เฮามีอยู่ในแปลงของเฮาเอง บ่ว่าสิเป็นอย่างตอนนี้ก็คือบัวกินหมากนะครับ
บัวเนาะ
ครับ บัวกินหมากนี่ครับ
โอ้
ครับ
นะครับ
แม่บ้านผมเพิ่นก็จะเก็บขึ้นไปขายในชุมชนเฮานี่แหละครับ ครับมัดละ
ครับ
10 บาทนะครับ พอเป็นรายได้คือช่วงนี้นะครับ
ครับ
ปลาแน่ครับ ปลาแน่ งัวแน่ ซี้นะครับ คือรายได้นี่ รายได้ หมุนเวียนนะครับ
ครับ หมุนเวียนอยู่ตลอด
ครับ นอกจากมันสำปะหลัง ข้าวโพด แล้วก็นาข้าวนะครับ
คือเบิดปีนี่เฮามีกิจกรรมเฮ็ดตลอดเลยบ่อยู่
ครับ
บ่ได้หยุดเลย
ครับ
บ่จะหน้าแล้งหน้าฝน
ครับ
หมุนเวียนกันเลย
ครับ คือพื้นที่ตรงนี้นี่จะมีการเพาะปลูกหมุนเวียนตลอดทั้งปี
ครับ
อย่างข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ตอนนี้ก็ข้างบนก็สิเป็นข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะครับ
ครับ
พอเก็บเกี่ยวแล้วจั่งซี้ เฮาก็สิปลูกต่อ อีกโซนหนึ่งก็จะเป็นมันสำปะหลังจั่งซี้นะครับ
ครับ
เฮาเฮ็ดเป็นปฏิทินการเกษตรไว้เลยว่าเฮาต้องการมีรายได้ช่วงใดจั่งซี้ เฮาก็มากำหนดว่าเฮาสิปลูกช่วงใด
ครับ
เพื่อให้ผลผลิตเฮาไปเก็บเกี่ยวช่วงที่เฮาต้องการจั่งซี้นะครับ เฮ็ดเป็นปฏิทินการเกษตรไว้
ครับ เฮาสามารถบังคับได้เลยว่าช่วงนี้พืชตัวใดมันสิเป็นราคาเนาะ
ครับ
เฮาก็มาปลูกให้มันออกช่วงนั้นเนาะ
ครับ
เนี่ย ถือว่าเป็นตัวอย่างเกษตรกรนะครับ ที่ออกแบบมีการวางแผนนะครับ ในการเฮ็ดการเกษตร ก็มีรายได้หมุนเวียนนะครับผม เอาสุดท้ายให้ฝากถึงพี่น้องนะครับ ไผจะเฮ็ดเกษตรนะครับ หรือว่าจะมาเฮ็ดคล้ายๆกับลักษณะของเฮาเนี่ย เฮาสิมีคำแนะนำอิหยังพี่น้องเฮานี่
ครับ ในส่วนของการนำเทคโนโลยีนะครับ นวัตกรรมเทคโนโลยีสมัยใหม่นะครับ เข้ามาใช้นี่ จากแต่ก่อนนี่คือ ผมก็มองว่ามันเป็นสิ่งที่ไกลตัวเกษตรกรเฮานะครับ มันจับต้องได้ยาก
ครับ
นะครับ แต่จริงๆแล้วน่ะ คือมันเป็นสิ่งที่สามารถจับต้องได้นะครับ บ่ไกลเกินตัวเฮาครับ คือในต้นทุนก็ถือว่าบ่สูงครับ
ครับ
ครับ ต้นทุนหลักหมื่นนี่ แต่ว่าคือความคุ้มทุนหรือว่าความสะดวกสบายในเรื่องของเวลาของเฮานี่ จากที่ผมได้นำระบบตรงนี้เข้ามาใช้ ถือว่าช่วยได้หลายครับ
ครับ
ผมก็มีเวลาไปเฮ็ดกิจกรรมทางด้านการเกษตรอย่างอื่นได้อีกซี้นะครับ ก็เป็นการเพิ่มรายได้เฮาเข้ามาอีกช่องทางหนึ่ง เพิ่มรายได้หยังก็คือว่าเฮาสามารถไปเฮ็ดหารายได้จากกิจกรรมอย่างอื่น โดยที่เฮาบ่ต้องมาเสียเวลาในแปลงของเฮา
ครับ
จั่งซี้นะครับ ก็สามารถช่วยเกษตรกรเฮาอีกช่องทางหนึ่ง
ครับ
ในการนำเทคโนโลยีเข้ามาช่วย
ครับผม เอาสุดท้ายฝากเบอร์โทรให้พี่น้องเฮาแหน่ ถ้าพี่น้องเฮาอยากมาศึกษาดูงาน
ครับ
นะครับผม
ครับ สำหรับเบอร์โทรนะครับ 088 ครับ 570 9600 ครับผม
ครับผม ยินดีต้อนรับตลอดเนาะ
ครับ ยินดีต้อนรับ แล้วก็ยินดีที่จะถือว่าเฮามาแลกเปลี่ยนเนาะครับเนาะ ครับ แลกเปลี่ยนความรู้กันครับ แลกเปลี่ยนความรู้กัน แต่ละคนผมเชื่อว่าอาจสิถนัดกันไป
คนละอย่าง
คนละอย่าง คนละด้านจั่งซี้นะครับ ถือว่าเฮามาแลกเปลี่ยนกัน ซึ่งอย่างตัวกับผมเองนี่ก็คืออย่างบ่ว่าสิเป็นมันสำปะหลัง บ่ว่าสิเป็นข้าวโพดจั่งซี้ เฮาก็พอจะถ่ายทอดประสบการณ์หรือว่าองค์ความรู้ต่างๆนะครับ ที่
ครับ
ที่ได้รับมา เฮาก็ถ่ายทอดให้กับพี่น้องเกษตรกร คือพี่น้องบ่ต้องมาเริ่มนับหนึ่ง สอง สาม คือผมนะครับ
ครับ
ให้พี่น้องเกษตรกรเฮานี่นับสี่ นับห้า นับหกไปเลยจั่งซี้นะครับ เพราะว่าเฮา
สุดยอด
ครับ เพราะว่าเฮาก็ถือว่าแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันครับ
ครับ สุดยอดเกษตรกรนะครับ ถือว่าเป็นเกษตรกรรุ่นใหม่นะครับ ที่เอาเทคโนโลยีเข้ามาใช้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นศูนย์เรียนรู้นะครับ ให้พี่น้องเข้ามาศึกษานะครับผม โอเคครับ วันนี้ขอบคุณหลายครับ ครับผม
ครับ
ครับผม
ครับ
นี่ครับพี่น้อง ไผอยากเฮ็ดคือเพิ่นนะครับ เข้ามาหาเพิ่นได้นะครับ มาเบิ่งของจริงอยู่นี่ครับ ว่าเพิ่นเฮ็ดอิหยังแหน่นะครับ เพิ่นออกแบบแปลงก็ได้งามนะครับ มีหลากหลายนะครับ พื้นที่อยู่นี่ 70 กว่าไร่ครับพี่น้องครับ มีเบิดทุกอย่างครับ นาข้าวนะครับ นี่พี่น้องเบิ่งนะครับ นี่ ตรงนี้นาข้าว เทิงไปหั้นก็สวนข้าวโพดนะครับ สวนมันนะครับ ที่เพิ่นเฮ็ดไว้นะครับ หลากหลายนะครับ แล้วก็ใช้เทคโนโลยีเกี่ยวกับระบบน้ำนะครับ มาใช้ตัวนี้ สะดวกสบายครับ แม้ว่าจะไปอยู่ต่างอำเภอต่างจังหวัดนะครับ ก็สามารถใช้โทรศัพท์มือถือเครื่องเดียวครับ สั่งเปิดปิดระบบน้ำอยู่ในสวนนี่เบิดทุกจุดเลยครับนะครับ นี่ก็เป็นตัวอย่างให้พี่น้องครับ ไผอยู่พื้นที่ใกล้เคียงนะครับ อยู่แถวทุ่งศรีอุดมนะครับ แถวนาฮ่อมนะครับ ก็เข้ามาเบิ่งได้นะครับ เพิ่นยินดีต้อนรับนะครับ ให้พี่น้องได้เรียนรู้นะครับ ถือว่าเป็นสุดยอดเกษตรกรต้นแบบนะครับ ให้พี่น้องได้ศึกษานะครับ มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับผม โอเคครับ วันนี้พ้อกับพี่น้องส่ำนี้ครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ